สวัสดีครับผมวันนี้พงษ์ทัศน์แทรคเตอร์พามาดูเจ้าฟอร์ด77ครับ วันนี้มาปราบที่นะฮะ ดันดิน สร้างบ้านเนาะ งานเข้ากระทันหันนะรีบมาเลยฟอร์ด77ครับวันนี้ ลุยงานดันดิน นั่งอยู่ห่างๆฮะเข้าใกล้ไม่ได้ฮะรถต้องใช้องศาการเลี้ยวฮะ ซูมให้ดูเลยกัน ช่วงนี้ต้องดึงก่อนนะฮะ เพราะฝั่งนู้นกลับตัวไปไม่ได้นะฮะทางเป็นคันนา เป็นนาต้องดึงเรือผาน7ลากออกมาก่อนฮะแล้วช่วงนี้ปราบที่อีกทีนึง ฟอร์ด77ครับผม คลิปนี้ไม่ยาวนะฮะคลิปนี้ไม่ยาว ให้ดูกันสั้นๆครับผม ประสิทธิภาพโอ้ บ่งบอกของเขาครับควันดำ ควันดำนี่ฟอร์ดแน่นอนฮะ ทำบ้านใหม่นะฮะทำบ้าน ปราบที่ให้นะฮะ นี่ก็คิดราคากันไปเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามเจ้าของรถด้วยเนาะ ต้องดึงออกมาก่อนฮะเพราะฝั่งนู้นกลับตัวไปไม่ได้นะฮะเป็นนานะฮะนี่นะฮะเป็นทางประมาณนี้นะฮะรถกลับไปไม่ได้นะฮะ ต้องดึงถอยหลังมาก่อน ลุยงานครับวันนี้ฟอร์ด77โอ้เสียงลั่นฮะเสียงลั่น จกก่อนครับจกก่อนช่วงนี้ ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ฤดูกาลทำนาอีกแล้วนะฮะใกล้ๆแล้วช่วงนี้ก็ขายว่างเขาก็มาด่าไร่ด่านาทิ้งไว้ฮะ ทีนี้ก็ว่าจะลงนาเหมือนกันพอดีเขามาตามให้มาดันดินก่อนก็เลยมานะฮะ โอ้ลากเสาลากเสาผ่านเจ็ดลากเสาออกมา ปูนนะ จะทำเป็นคลินิกหรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเห็นเขาพูดกันว่าจะทำเป็นคลินิก ครับบ้านนี้เขาลูกเขาเป็นหมอเนาะ ก่อนครับ ผ่าน7ลากก่อนฮะลากแล้วก็เดี๋ยวผันดันอีกทีนึงครับผม ผ่านลากดินออกมาก่อนครับช่วงนี้ พื้นที่ครับแคบฮะต้อง เข้าใจ สถานที่ครับแคบ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ฮะ โอ้โห เครื่องหมายการค้าของเขาครับฟอร์ด ควันดำโอ้โห แน่นอนนะเสียงนิ่มๆเสียงนิ่มๆ ก่อนจะออกงานนี่เมื่อเช้าสตาร์ทไม่ติดนะฮะโอ้โหเล่นซะแล้วจะฟอร์ด77ต้องเอา ตัวชาร์จมาคีบนะฮะคีบเสียบไว้ประมาณไม่พอ2 นาทีครับผมลองสตาร์ทดูอีกทีติดบึ้มเลยโอ้โห กำลังจากหม้อไฟจากหม้อไม่พอนะฮะ ตอนนี้ลากไปก่อนลากไปก่อนยาวๆยาวๆ ภาพอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างขออภัยนะฮะ พอมากระทันหันผมก็ไม่ได้ทันตั้งตัวนะฮะมารถออกมาผมก็ตามมาเลยฟอร์ด77คันนี้ สภาพดีครับคันนี้โอ้แจ๋วๆเลยครับ พวกมาติดต่อตอนนี้ให้